สวัสดีครับ dragoNogarb ครับ ชื่อผมนะครับ เพราะมีคนบอกว่าให้อ่านช้าๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาฟังไม่เคยทันเลยนะครับ ก็อ่ะขอเปิดตัวแบบธรรมดาอีกที สวัสดีครับ dragoNogarb ครับ โอเค มา เราวันนี้เรามาทำอะไรกันดีนะครับอ่าวันนี้ผมจะมา review ตัวละครตัวหนึ่งครับ จริงๆเป็นเป็นตัวละครเป็นตัวละครเก่านะครับ ไม่ใช่ตัวละครใหม่ แต่เป็นตัวละครที่ผมคิดว่าผมอยากจะ review มันมานานแล้ว เพราะว่ามันมันเก่งนะ มันค่อนข้างเก่งมากเลย แล้วก็ อ่ามันเป็นตัวละครที่ดีอ่ะ แล้วก็หาหามาทำสี่สิบกันแบบแทบจะทุกคนอ่ะ ก็ทำสี่สิบกันตัวตัวนี้นะครับ ก็ไปดูกันหน่อยดีกว่าว่ามันคือตัวอะไรนี่ ตัวนี้เทพมากนะครับผม นั่นก็คือ นี่ครับทาดา เค้กดอกไม้ครับผม เป็นตัวละครที่คนเอามาทำสี่สิบกันเยอะมากครับ เนื่องจากว่ามันเป็นตัวละครที่เทพมากครับอ่าด้วยความสามารถตอนที่ สี่สิบ แล้วนะครับ พลังโจมตีพลังป้องกันยังไม่ถึง หนึ่งพัน โห เป็นไงล่ะ สุดยอดปะล่ะ ความเร็วแค่ สี่ เท่านั้นเองครับไม่มีใครเร็วกว่านี้แล้วครับ จริงๆ ส่วนความสามารถนะครับก็มี skill หนึ่งท่าเท่านั้นครับ นั่นก็คือการโจมตีเวท หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูหนึ่งตัวนะครับ ไม่มี passive ด้วย โอ้โห เป็น หก ดาวที่มีท่าเดียวแล้วไม่มี passive มหัศจรรย์มากครับ ในไปดูตัวอย่างท่ากันนิดนึงครับ โจมตีธรรมดาครับผม เอาหัวเค้กไปหนึ่งที นี่ โจมตีแบบ critical ก็ท่าเดิมเมื่อตะกี้เลย แต่เป็นหัวเค้กสองทีแทนนะครับ โอเค แล้วก็ skill ของเขาก็คือ ดึงดังคึกคัก อือหือแค่เห็นก็ดูคึกคักแล้วขออีกที ดึงดังคึกคัก เออฮือเออฮือเออฮือทำไมมันไม่คูณสองวะ โอเค อ่ะไม่เป็นไรออกครับ เรา อ่าต้องบอกว่ายังไงดี คือตัวละครตัวนี้มันเป็นตัวที่เทพนะครับ แล้วก็ ใช้ได้ในหลายที่มากครับ ถึงผมจะยังไม่ได้เจาะรูและยังไม่ได้ตีบวกนะครับ แต่ผมก็ทำไว้ถึงสองตัวนะครับ เตรียมไว้ครับสำหรับตัวนึงเนี่ยอาจจะใส่อ่าเร็วๆนะครับ แล้วก็เลือดเลือดนะครับ เพื่อเอาไปใช้ใน arena นะครับ ส่วนอีกตัวนึงเนี่ยจะใส่เป็นคิคิแล้วก็เลือดเลือดครับ เอาไว้ใช้ตีมังกรนะครับ หรือว่าลุยด่านธรรมดานะครับ โอเค เรามาทดสอบการใช้งานกันหน่อยดีกว่า ด้วยการอ่าเริ่มต้นด้วยการอะไรดี ผจญภัยสักหน่อย ผจญภัยที่ด่านไหนดีครับ ไม่เอา เอาเป็นด่านธรรมดา เอาเป็นเจ็ดสิบแล้วกันนะ ดูความสามารถของมันครับ เริ่มต้นเปิดตัวด้วยท่าของดึงดังคึกคักก่อนเลย อืม เดี๋ยวรอนฟาดไปสองทีก่อนนะครับผม ฆ่าไปสองตัว ดึงดังคึกคัก กระแทก อือหือเป็นไงโอ้โหครอบลงไปนอนอ่ะ อย่างรวดเร็วว่องไว เป็นไงล่ะครับ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา โห ถ้าไม่ใช่ครอบนี่ทำไม่ได้ เอ้ย ถ้าไม่ใช่ดึงดังคึกคักนี่ทำไม่ได้ เค้กดอกไม้ของเราเทพจริงๆ โอเคอ่ะ wave สองครับ skill ยังไม่รีนะครับ เดี๋ยวรอไปใช้ skill wave สามอีกทีนะครับ ตอนนี้ใช้ท่าหมู่ไปก่อนนะครับของ S นะครับ เซ็งบงซากุระไปหนึ่งดอกครับผม จัดไป S เซ็งบงซากุระมาท่ารีแล้วเดี๋ยวต่อไปเปิดด้วยท่าดึงดังคึกคักเหมือนเดิมของเค้กดอกไม้ครับผม ด้วยความที่ต้องบอกว่าแรงมากอ่ะ เป็นท่าที่แรงมากนะครับ ทีเดียวตายเลยโหสุดยอด ไป อืมเป็นไงล่ะ ตายเลย สุดยอดปะล่ะ รุนแรงมากครับโหท่านี้นี่กี่พลังโดนยังสลบเลยเมื่อกี้หายไปตั้งสี่ร้อยไอ้สี่พันนะครับ แรงจริงๆ มาสำหรับในการลุยด่านธรรมดาอย่างนี้ก็ดูค่อนข้างง่ายไปสักนิดนึงนะครับสำหรับการ เรียกว่าอะไรต้องดูว่าไม่ไม่ไม่เหมาะสมแล้วกันกับ กับความสามารถของเค้กดอกไม้นะครับเดี๋ยวเราไปดูการตี arena กันดีกว่า นะครับอ่าไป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 ข้ามไปข้ามไปโอ้ได้แฮปปี้มาหนึ่งตัวนะครับผมไปเราไปดูการตี arena เดี๋ยวครับ เราจะทดสอบการตีกับเพื่อนของเราแล้วกันนะครับจะได้ไม่ไปทับกับ arena เพราะว่ากุญแจผมหมดไปแล้วนะ arena โอเคเรามาตีใครดี อาตีเฮ้ยแล้วกันนะ ชื่อหน้าตี <laughs> ชื่อหน้าตีมากครับมาจัดไปครับเค้กดอกไม้มา เค้กดอกไม้เทพมากๆครับผม เจอกับทีมที่ใช้รีน่าด้วยเป็นหัวนะครับแปลว่าเป็นทีมถึกหรือเปล่า อ่าไม่ใช่นะเป็นทีมก็เป็นทีม meta นะครับแต่ว่า ใส่ลูดี้ด้วยนะครับ โอเคเอสเราได้ออกก่อนโอ้โหเป็นไงล่ะขนาด มีเค้กดอกไม้เรายังได้ออกก่อนนะครับ <laughs> เพราะว่ามีเค้กดอกไม้เลยนะครับเนี่ยถึงได้ออกก่อนถ้าไม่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 มีเค้กดอกไม้นี่แย่เลยนะครับแปลว่าทีมเขาไม่ได้ทำเป็นเป็นทีม speed นะอาจจะทำเป็นทีมอย่างอื่นมานะครับโอเคเค้กดอกไม้นายออกท่าหน่อยดิเฮ้ยโชว์หน่อยออกไปกระแทกลูดี้หน่อย เออโอ้ยเดลอนโด stun ครับผมเอสออกมาเซงบงซากุระ โอเคเอสเขาตายแล้วเหลือกีพลังกับเดลอน อ่าติดชาด้วยติดชาซ้ำสองอีกทีนึงครับ ลูดี้ติดชาอีกทีนึง ตายไปเลยดีกว่าใช่ป่ะ เอาหมดทีมซะอย่างนั้นกีพลังลุกขึ้นมาเฮ้ยยังไม่ได้ใช้ท่าเลย เค้กดอกไม้เอาไปเอาหัวกระแทกหน่อย โดนไปแล้วครับเค้กดอกไม้เรียบร้อยเมื่อกี้แอบเอาหัวกระแทกกีพลังไปหนึ่งทีเป็นไงล่ะโอ้โหเค้กดอกไม้แม่งไปอย่างไวเลยว่ะ เฮ้ยอยู่ให้นานหน่อยนี่เป็นการสละชีพเพื่อทีมนะครับ ถ้าเค้กดอกไม้ไม่ตายเนี่ยผมอาจจะแพ้เลยก็ได้นี่ โอ้โหโดนท่า พลังขึ้นเต่าสตันห้าไปนะครับ เกือบหมดทีม กี่พลังสู้กันแล้วครับจังหวะนี้เราน่าจะยังโอเคอยู่นะพลังขึ้นเต่าสตันห้ากลับไป ต้องติดสตันหน้าไงเป็นไงถ้าไม่มีเค้กดอกไม้นี่ไม่ติดสตันแล้วครับโอ้โหเค้กดอกไม้นี่ตัวนำโชคจริงๆอย่าไปอย่าไปอย่าไปต้องชนะให้ได้ต้องชนะให้ได้ อืมโอ้โหติดช็อตด้วยโอ้โหสบายแล้วอย่างนี้ เป็นไงล่ะโหเพราะเพราะเค้กดอกไม้เลยครับขนาดเค้กดอกไม้ยังไม่ได้ออกท่านะเนี่ยโอ้โหฝั่งนู้นนี่รีบพับหนีกลับไปก่อนเลยครับกลัวมากกลัวเค้กดอกไม้ออกท่านะครับมาลองอีกสักคนหนึ่งแล้วนะครับ เอ่อสู้กับใครดีโอ้ยกดผิด สู้กับ ไอ้นี่แล้วกันนี่คนที่ไม่ได้เข้ามาเล่นแล้วหกสิบสองวันนะครับมาลองดูด้วยว่าเค้กดอกไม้จะทำอะไรเขาได้บ้างนะครับไม่ใช่สิต้องบอกว่ามันเก่งใช่ไหม <laughs> เออ มาเค้กดอกไม้เอาหัวกระแทกหน่อย โชว์พาวให้พี่ได้เห็นหน่อยโอ้โหทีมนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับมีลิงด้วย มีลูดี้สี่สิบด้วยโอ้โหแต่ลูดี้ไปแล้วว่ะ ใส่สไปซ์ด้วยนะครับ สไปซ์รีเมคแล้วก็น่าจะเก่งขึ้นนะครับ มา เค้กดอกไม้ อือหือ เป็นไงล่ะ แค่เริ่มเปิดตัวมาเค้กดอกไม้ก็ตายหาไปแล้วครับ โอ้ ไหวไหมเนี่ยมึง เป็นยังไงกันบ้างครับ โอ้โห กับการ review ตัวละครเควกเอ้ยสับถุยเค้กดอกไม้นะครับ เป็นตัวละครที่สุดยอดไหมครับ โห ก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปนี้เนี่ย โอ้โห ผมต้องสะกดจิตตัวเองระดับหนึ่งเลยนะครับ เค้กน้ำผึ้งโคตรเก่ง เค้กน้ำผึ้งโคตรเท่ เค้กน้ำผึ้งโคตรโหด เก่งที่สุดในสามโลก เค้กน้ำผึ้งสุดยอด เค้กน้ำผึ้งเยี่ยมโคตร เดี๋ยวนะ มันชื่อเค้กดอกไม้ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องเอาไว้แค่นี้ครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ ไปไปไปทำหน้าที่ที่ดีที่สุดของมึงซะ นี่ นั่นแหละ ถูกต้อง ไป ตัวที่หนึ่งจัดไป ตามด้วยตัวที่สองเลย นี่ ลกช่องกู จริงๆ จัดไป เรียบร้อย ใช้งานได้ถูกวิธีที่สุดนะครับ นี่แหละครับ Put the right man in the right job.